ว้าวบรรยากาศสุดๆนะคะ เนี่ยน้องนี่น้องเขาได้แล้วนี่ ได้คนละสองสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะคะหมานไผ่หมานมันเด้อจ้าพี่น้องหมานไผ่หมานมัน นี่น้องเรือล่มแห่แรกได้สามตัวนะคะนี่กำลังไปกู้เรือนะคะนี่ นี่นะคะ คุ้มแล้วสี่ตัวก็คุ้มแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้นี่นี่ขึ้นตรงนี้นี่ เออ อาป้าไม่มีที่หวานเลยทีนี้ โอ้ เออทำไมไปออกันเยอะแต่ตรงอาป้าอยู่น่ะ
มันมุนปลามันดึง เตียงคือมันปลามันโดนปลาเนาะมันก็ดึงมาหากันเลย
เออ
เพื่อ บ๊อบบ๊อบ นี่มันโดนบอลอ่ะโอ้
อาป้านี่มาวานตรงนี้เลย <laughs> เออ นี่มาตรงนี้แล้วจะได้นี่
โอ้ยเก็บเรา
มันทีเกินตรงนั้นนะแล้วไอเรือมาล่มอีก
อ่านะครับเปลี่ยนตัวก็สลับไปได้นะครับ ใส่เสื้อด้วยครับใส่เสื้อด้วยเปลี่ยนตัวใส่เสื้อไปด้วยนะครับผม
นี่มาตรงนี้เลย
ลุง ลุง มองมาแล้วเลย นี่เอ้นี่
นี่ป้ามานี่เลย โอ้เรือล่ม อยู่ตรงป้าพอดีเลยไม่ได้สักตัวเลย
ฮึดฮึด ลองฮึดฮึดฮึด นี่มันลึกถึงนี่มันอยู่ตรงนี้นี่ขึ้นไปนี่นี่ขึ้นตรงนี้นี่
ดักเลยดักเต้นตัวน้องเต้น เอาเลยตรงไหน บักบักข้างยับเป๊ะ
อาป้ามาแทนที่เขาตรงนี้เลย
ไม่เหลือ เออสนายตู้เลย
เฮ้ย
จ้าเนี่ยก็ทุกสั้นเต้ เราจะเต้าเนาะ
ยกมือหนุ่มเราวิ่งตรงวิ่งโมง
นั่งตรีก็เต้าบอกเขาเนาะ
ดูท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมเยอะมากว้าว
เซ่จอง
นั่นนะคะ ปลาเยอะมาก ได้คนละสามสี่ตัวเสียตัวหนึ่งดึงอีกแล้วนะดึงอีกแล้วนะโอ้
เอาดึงขึ้นไปเอา
โอ้น้ำหมุนน้ำหมุนอืออือ
เอา
สันสัน
น้ำหมุนน้ำหมุน
เอาอย่าเปียกสัน
โน่นโน่นโน่น
เอาสวนเลยพี่สวนเลยไม่ต้องกลัวสวนเลยครับแหดีอย่างเดียว
ว้าว
อีอยู่
สวน
เออ
ยังยังไม่ติด
เออขึ้นมาอึ้งอึ้ง
โอ้เออดึงดึงเอาดึงดึง
อะไรกันมึง
เอาไปร่มไปร่ม
เออดึง
อี
เออ
ยูทูบเบอร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โต
สวัสดี
สวัสดี
โตเลย
ครับสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็จริงๆใครเสมอ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
กี่เอาขึ้นมาเอา
สวัสดีค่ะพี่น็อต
นี่เทนะครับเทไม่พูด
อาปายังไม่ได้สักตัวเลยแหขาดแหพันกัน
เอา
แหพันกัน
ดึงเลยสวนเลย
หมวดสุวัสดิ์นะครับผม
สวนมาเลยครับสวนขึ้นมาเอา
เออ เออ นู่นเสื้อสีฟ้านะคะนี่ดูดูพี่เขาโอ้ยนี่ขึ้นแล้วนี่ว้าวนี่เออ บอกพี่เพลิงเปลี่ยนให้อาป๋ามาตรงนี้ นี่นะคะได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะคะเม็ดน้ำยังปุดปุดอยู่ เออ รางวัลปลาใหญ่ขึ้นไปแล้วนะคะที่มัดหางไว้นะคะขึ้นไปแล้วนะคะ ตัวที่ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะบัตรหนึ่งพันบาทเอ้ยได้หนึ่งพันบาทรางวัลนะคะได้รางวัลปลาใหญ่หนึ่งพันบาทนะคะตัวที่ทำสัญลักษณ์ไว้พี่พี่ก้องได้กี่ตัว
ได้สามหาง
สามหาง ว้าว
ผมเลยครับ
เออเออนั่นนั่นนั่นพี่เขาอยู่ใกล้อาปานั่นดึงไปแล้วดึงไปแล้วโอ้โอ้ดึงไปแล้วนี่เออเออสวัสดีค่ะ ดึงไปแล้วนั่นขึ้นแล้วน่ะขึ้นแล้ว ว้าว
อาซอรุ่มมอง เออไปมองคมหนักดอ ไอ้
หาแม่ก็ใช่ยุคหน้า
จ้าโน่นอะเมลุนลุนลุนหนูโอ้ วันนี้คึกคักมากปลา มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเออคึกคักมาก
เอาเมียนตา เออโม่แต่นะเอานี่ทิ้งเลย
เอา
ไอ้ก็บอกทำ
คนละสองสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะคะ
เอาถึง
ว้าว
ถึงเลยครับ
นี่น้องเขาเอาเรือขึ้นแล้วนะคะเรือล่มเมื่อกี้นะคะนี่ ได้สี่สี่ตัวนะคะเรือล่มเลย
ดูอยู่นั่นแหละ
เออเนี่ยตรงนี้นี่ดึงอีกแล้วนี่ดึงอีกแล้วนี่นี่ดึงอีกแล้วนี่นี่นี่น้องอยู่ตรงนี้นี่เออ นี่ว้าวนี่เออน่าจะสี่ตัวห้าตัวแล้วนะคะตรงนี้นี่
เลยพอยืม
โอ้ สุดยอดมาก
ว่าตรมตรมเตะได้อยู่ เป็น
เออ
ว่าบ้ามาตู้
อาป้ามาทางนี้ป้าวานทางนี้
หลังเรือ
อาป้าวานทางนี้
ครบ ครบดูหน้าทางนู้นน่ะมึงหลัง อ่าแม่ทางวิทยาศนาอย่างแจ้งอยู่ ว้า ของโม ตรอไอ้ตรอ
อ้าวต่ออือ
เออเออเอาโหขึ้นแล้วว้าว
อือ เออสน เฮ้ยปลาเขา
เดิน อ้าว
ปลาเขาหาจัง
ปลาเขาอ่าปลาเขาเขาช่วยช่วยกันนะคะ
โอ้ ตรงนี้เปียกนาเลยตรงนี้เปียกนาใหญ่เนี่ยสั้น
โอ
ใหญ่เนี่ยสั้นเนี่ยเปียกนา
้
เฮ้ยพี่ด้วย เออ
โอ้สุดยอดมาก
เอ้ย ตาย โอ้ยบังไตรเกียงอ่ะไม่ก็บังทุนต่อทุนคุณเอไตรคุณเองติด
เลย เลยปร
ตอมเลย ตอมเอ้ยดาวรุยห้อยอะตอม รุยห้อยอะ รุยห้อยก็ชับจอ
<laughs>
ถ้าห้อยบอลสำคัญ
เออนี่นี่เออนี่มือโอ
พอห้อยเออมาโจเต้คุณเอ้ยละประมาณตู้เฮ้ยหนู
้ นี่เจริญนะ
ตีบ้านนี้จะนับจะหน่อยเลย
ฮะ
จ้าน้องน้องระวังตก
ประมวยตู้ กามเหมอประมวยตู้
ไอ้หกตัวนะคะนี่นี่
เออพอแต่ตู้ลิเฮ้ย
หกตัวนะคะ
พอตู้ลินู่นประมาณตู้
ฟัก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 ไปเฉยๆนะลูก
ว้าว นี่นะคะน้องที่เรือล่มนะ
หนูเดินไปดูเฉยๆลูกไม่เอาไม่เอาถอยไป
โอ้ยช่วยน้องช่วยน้อง
ฟักถอย ถอยครับเออไปเลยลูกไปเลยไปเลย
เนี่ยได้หกตัวนะคะคนเดียวนี่เออ
สนั่นมันระแหก
สุดยอด